ครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่channel 2J ฟาร์มนะครับก็อยู่กับบ่าวจิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว EP นี้นะครับจะพามาชม พามาเปิดราคานะครับงัวคอกท้ายบ้านนะครับเดี๋ยวจะพามาอัปเดตนะครับนี่ก็จะเป็นแม่สาวนะครับงัวแม่สาวแม่หนึ่งทับเรียบร้อยนะครับแม่หนึ่งก็ อันนั้นยังบ่ทันทับนะครับงัวแม่สาวยังบ่ทันได้เขียวได้ฟันนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเริ่มต้นเบิ่งแม่นี่ก่อนนะครับแม่นี่ทับเรียบร้อยนะครับแม่นี่ นี่นะครับส่วนสูงนะครับเดี๋ยวดูรอบๆตัวนะครับส่วนสูง ประมาณ150บวกนะครับ150บวกนี่นะครับเป็นงัวหูนะครับ งัวหูยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับ หูยาวๆนี่ครับหน้าตานะครับ นี่ครับเป็นงัวแม่สาวนะครับผสมครั้งแรกเดี๋ยวพาชมนะครับ นี่นะครับแข้งขาเล็บๆนะครับ เล็บๆสวยงามนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวนะครับนุ่มนะครับนุ่มสีเต้า นี่ครับนุ่มสีเต้าบ่ขาดบ่เกินหูหูเชียงๆนะครับจับได้รูปได้บายได้รับประกันตำนี้ทุกอย่างนะครับนี่นะครับ งัวหูหูนะครับ ไผมักงัวหูเอาแนวนี้ครับไปเลี้ยงนี่ครับ สูงสูง150บวกนะครับผสมครั้งแรกแม่นี่ผสมตัวใดแม่นี่ แม่นี่ผสมปีศาจแดงได้ล้นปานใด ได้1 เดือนนะครับ1 เดือนเดือนกว่าๆนะครับแม่นี่ทับปีศาจแดงนะครับตัวนี้ใบหลอดครบนะตัวนี้ ใบหลอดครบนะครับใบหลอดครบนี่นะครับพาชมรอบๆนี่นะครับทับปีศาจแดงได้1 เดือนใบหลอดครบนะครับสนใจก็คอยติดต่อสอบถามโทรมานะครับงัวแม่นี่ รับประกันหูหูเชียงๆเลยนะครับจับได้ใบได้นะครับนี่นะครับแห้งมักให้ใบมักให้รูปนะครับงัวแม่นี่นี่ครับ หูใบหูใหญ่ๆยาวๆเดี๋ยวเอาแม่ที่สองเลยนะครับเดี๋ยวตัวนี้แม่นี่อายุประมาณจักเดือนจัก
ประมาณ เขา2 ปีครับ
ตัวนี้แม่นี่เขา2 ปีเนาะนี่แม่นี่เพิ่งเขา2 ปีนะครับ เพิ่งเขา2 ปีทับเทือแรกผสมครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเอาแม่ที่สองกันเลยนะครับ มาเริ่มแม่ที่สองนะครับแม่ที่สองนี่นะครับแม่ตัวนี้นะครับเป็นงัวสาวเนาะแม่นี่
งัวสาว
งัวสาวนะครับ งัวสาวยังบ่ทันได้ฟัน ยังรุ่นฟันน้ำนมนะครับแม่นี่นะครับบ่เชื่อกันเดี๋ยวมาพีมาเบิ่งได้นะครับบ่ทันได้ฟันนี่นะครับยังบ่ทันได้ผสมแม่นี่อายุประมาณจักปีแม่นี่
2 ปีครับ
2 ปีกว่าเหมือนกันนะครับนี่นะครับ สูงนี่ประมาณ140ปลายๆนะครับสูงกับรุ่นเล่าข้าวเดียวกันนะครับดูก้นใส่กันเลยนะครับตัวนี้140ปลายๆตัวนี้150บวกนะครับ นี่นะครับ2 ปีกว่านะครับหน้าตานี่นะครับ หนาๆใหญ่ๆนะครับผู้ใดมักงัวแม่สาวใหญ่ๆนี่นะครับ แข้งขาเรียบๆนะครับ เรียบเรียบเดี๋ยว ให้ <laughs> เพิ่นไล่ออกมาให้เบิ่ง นี่นะครับ เดี๋ยว พาชมรอบๆตัวนะครับ ความหนาความย่นเบิ่งเอานะครับ นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวถอยเบิ่งนะครับ ดูการยืนเลยนะครับ ยืนสวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ นี่ตัวนี้แม่นี่กะ นุ่มนะครับนุ่มส่วนนุ่มนุ่มซีเต่านะครับบ่ขาดบ่เกินนะครับ เอาไปเลี้ยงจักหน่อยก็ได้ผสมนะครับ แม่นี่สำหรับแม่นี่ใหญ่ๆนะครับ ว่าแม่สาวใหญ่ๆแม่นี่สมแล้วแม่นี่เอาไปเลี้ยงอีกบ่โดนก็ได้สมนะครับ ตัวนี้เปิดราคาเท่าใดตัวนี้
75,000
ตัวนี้75,000แล้วแม่นี่ดิ แม่นี่
67,000
แม่นี่67,000นะครับนี่67,000 บาทกับ75,000นะครับ สามารถต่อรองได้นะครับ นี่นะครับไผมักงัวแม่เชียงเชียงใหญ่ๆทับแล้วกับแม่ยังบ่ทันได้ทับนะครับ ตัวนี้บ่เกินอันปีใหม่นะครับก็ได้ทับนะครับ แม่นี่เดี๋ยวพาไปชมนะครับ เอาตัวต่อไป ตัวนี้เอาเป็นอนาคตพ่อพันธุ์นะครับ นี่ ลูกชาย CY096 นะครับ ดูความหนาความย่นนะครับ ลูกชาย CY096 นะครับหูหูเชียงเชียงนะครับ เนี่ย นี่ครับจับได้ใบได้นะครับนี่ ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ตัวนี้สำหรับ
65,000บาท
ตัวนี้65,000 บาทนะครับลูกชาย CY096 อนาคตพ่อพันธุ์นะครับหูหูเชียงเชียงจับได้ใบได้นะครับ นี่ครับให้เพื่อนยืนให้เบิ้งเลย หนาหนาย่นย่นนะครับ ความย่นเบิ้งเอาเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองเดี๋ยวเอาตัวนี้ตัวที่สองตัวนี้ก็ลูกสาว CY096 นะครับ ตัวนี้ใบหลอดใบเกิดมีครบเบิดนะครับสำหรับงัว อันคู่นี้นะครับเดี๋ยวพาชมฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งหนุนมันจะ ดูมั่วๆเนี่ยนี่นะครับ ดูความหนานะครับ นี่นะครับ ดูสะบือสะดือนะครับยาวยาวมากเลยนะครับ หัวโลนๆมักหยอกคนนะครับ นี่ หัวลุนๆจอกๆนะครับ ตัวนี้ก็เปิดราคาไปเท่าใดตัวนี้
80,000 บาท
ตัวนี้เปิดราคา80,000 บาทนะครับนี่นะครับ ส่วนสูงประมาณ ตัวนี้ฮอด130อยู่ว่าตัวนี้
เกือบ130ครับ
ร้อยเกือบ130นะครับ นี่นะครับ ส่วนสูงดูเอาเลยนะครับ ลูกสาว CY096 ลูกชาย CY096 นะครับ ผู้นี้นะครับใครสนใจก็จังติดต่อสอบถามเขามา มาได้นะครับ มาดูมาชมก็ได้นะครับ สามารถเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับตัวหุ่นเปิดที่ว่าลูกชาย KF31
เปิดรถ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
เปิดไป40,000
ตัวนี้เปิดไว้40,000นะครับ ลูกชาย KF31 นะครับ นี่นะครับรุ่นว่าท่านได้ทำเขานะครับ นี่ครับ <laughs> กำลังหาวๆนะครับ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไปนำนะครับ เบอร์โทรเบอร์เอีย
097
097
341
341
0065
0065นะครับ 097 3410065 โทรมาติดต่อสอบถามเจ้าของงัวได้นะครับ ส่วนพิกัดคอกนะครับก็ตั้งอยู่บ้านไม้เจริญนะครับตำบลนาสมัย อำเภอตะการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูมาชมตัวจริงได้นะครับ เดี๋ยวสำหรับ EP นี้ก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับ เดี๋ยวจะพามาอัปเดต พามาชม อีกรอบนะครับสำหรับคอกไทยหมู่บ้านนะครับ สวัสดีครับ